อ๋อเรากดแขกรับ อ๋อนี่เดี๋ยวนะ
ผมเข้าอีกช่องหนึ่งนะ
อ๋อคนนี้ทนายพัฒน์นี่
พระอาจารย์ครับ
อ๋อมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเจริญพรคุณโยมได้ยินไหม
อ๋อได้ครับพระอาจารย์ พ
เราจะทำยังไงถึงจะได้ยินเสียงของทนายพัฒน์
ระอาจารย์ได้ยินไหมครับ
เรา ต้องถอดไมค์ออกใช่ไหม
พระอาจารย์ได้ยินไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือเราใช้ไมค์ตัวนี้อยู่ และเรามีตัว small talk ตัวนี้ small talk มันอยู่กับ small talk อะมันอยู่กับไอเครื่องที่ไลฟ์ YouTube อยู่ แต่ไอเครื่องเนี้ย มันเสียบไมค์ตรงนี้อยู่อะ เห็นไหม
อ๋อครับ
แล้วมันจะไม่มีเสียงมาหาอาตมานะมันจะไม่ได้ยินเสียงทนายพัฒน์นะ คือปัญหาเราจะคุยกันยังไงเนี่ย ครับ เดี๋ยวขอถอดก่อน ได้ลองพูดดิ
พระอาจารย์ได้ยินไหมครับ
อ๋อได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อ๋อ นิมนต์พระอาจารย์ครับผมใช้ ศัพท์โยมกับพระไม่เก่งนะครับเดี๋ยวผมขอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรธรรมดาเลยธรรมดาเลยแค่นมัสการทุกอย่างจบ
โอเค ครับผม
เจริญพรเจริญพรว่ามาเลย
คือพระอาจารย์ครับ ตอนนี้มันมีเรื่องผมไม่รู้ว่าข้อวัดวินัยการที่พระเนี่ยนะฮะออกมาแสดงความคิดเห็นที่ท้าตีท้าต่อยกับโยมเนี่ย ในกฎของพระมันผิดไหมครับ
ผิดดิ ผิด ยังไงก็ผิดเพราะอะไรเพราะโยม เป็นคนที่ โยมเป็นคนเลี้ยงเราอ่ะเราจะไปท้าตีท้าต่อยกับคนที่เลี้ยงเราได้ยังไงล่ะ
ครับ แล้วผิดนี่
จริงไหม
ถึงขั้นปาราชิกหรืออะไรยังไงไหมฮะหรือแก้
มันยังไม่ถึงอ่ะ มันยังไม่ถึง แต่ถ้า เขาเรียกยังไงวะ มันยังไม่ถึงกับไอ้ ก็นั่นแหละปาราชิกมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละไอ้ฆ่าสัตว์ฆ่าอะไร
ครับสี่ข้อ
มันไม่ถึงขั้นนั้นไงลักทรัพย์อย่างนี้ไง
สี่ข้อ
มันก็เลยแบบ เราจะว่ายังไงวะผมก็อยากให้มันถึงขั้นนั้นอยู่เราจะมาทำไม่ได้
แล้วมีผมได้ดูตามคลิปใน TikTok อะครับมีพระมหาบางท่านบอกว่าให้จับไปขังอย่างเงี้ยทางกฎของพระมันมีขังได้ด้วยเหรอครับหรือว่ายังไง
คือมัน ก็ไม่ได้แล้วนะ มันต้องเป็น อย่าง ถ้า คุยกับเจ้าสำนักได้ว่าให้ท่านอยู่เฉยๆให้ท่านอยู่เฉยๆก่อนอย่าเพิ่งออกมาเลย อย่าเพิ่งออกมา อย่าเพิ่งออกมาสู่หน้ากล้องอะเอาง่ายๆคุณโยม
ครับ
คือเงียบปิดวาจาซะดีกว่า
ครับ
อย่าออกมาหน้าสื่อให้มันปั่นป่วนให้อย่ามายุ่งกับโยมเลยอย่างเงี้ย
ครับ
คือแค่ปิดวาจาไม่ออกสื่อแค่นั้นทุกอย่างมันก็จบใช่ไหมล่ะ มันก็จะไม่มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าไอ้ที่เห็นที่ผมอดไม่ได้ก็คืออาตมาอดไม่ได้ก็เห็นเขามาท้าทีท้าต่อยนี่แหละ
ครับ
ก็เลยขึ้นมาเนี่ยนี่ครั้งที่สองนี่ขึ้นไลฟ์มา ที่จริงก็ไม่อยากขึ้นซะด้วยซ้ำอ่ะบอกเลยแต่มันอดไม่ได้จริงอาตมาก็บอกว่าใกล้จะสึกแล้วแหละ อาตมาไม่อยากอยู่กับพระพวกนี้เลยเบื่อของเนี้ย
ครับ
คือเราเบื่อแบบเราเห็นพระทุกวันเหมือนน้องเหมือนพี่คุณโยมไปหาเรื่องมาให้เขาต่อย บ้านเราทุกวันน่ะ หาเรื่องมาให้บ้านเราทุกวันไม่เว้นวันไม่เว้นวันเลยอย่างเงี้ย คิดคุณโยมคิดว่ามันน่าเบื่อไหม ทั้งที่บ้านเราอยู่สงบเรากวาดแค่ขยะอยู่ไปอยู่มาเนี่ย มันก็เที่ยววิ่งไปนู่นไปนี่ไปหาแต่เรื่องมาให้บ้านตัวเอง ไอ้คนที่สภาวะที่มันรับไม่ได้มันก็อยากสึกออก เห็นไหมล่ะมันมีที่ไหนพระจะไปไล่ฟ้องโยมเนี่ย โอ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นธรรมาก็บอกว่า เป็นพระเป็นเจ้าเราพึงสำเนียกตัวเองว่าเรากินข้าวจากโยมนะเราขอข้าวเขากินอยู่
ครับ ครับ
เราจะไปไล่ฟ้องโยมอะไรอย่างนู้นอย่างนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยอย่างเงี้ย คือเขาทำอะไรกัน แบบอยากให้ทนายเขาพูดเลยว่าอย่าเข้าไปดูมันอีกเลยบอกทุกคนบอกว่าอย่าเข้าไปดู ต้นไม้ที่มันยืนขึ้นมานะ พอไม่มีน้ำไปรดมันไม่มีใครไปคอมเมนต์มันแล้วก็ มันก็จะยืนต้นตายเองมันเพราะอะไรมันไม่มีกำลังใจแล้วมันจะนั่งคุยกับกล้องคนเดียวไม่มีคนดูก็จบอ่ะ
แต่ตอนนี้สังคมรู้สึกว่า จะวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็สนใจมากนะพระอาจารย์
บางก็เพราะเราไปสนใจมันมีค่าเอ็นเกจไปช่องมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆไง โยมเกลียดอะไรโยมไปด่าเขาโยมก็จะเห็นไอ้นั่นอยู่เรื่อยไง
อืม อืม
ก็เห็นไหมล่ะยิ่งมีคนมาเข้ามาคอมเมนต์เขา ช่องเขามันก็จะเริ่มดีดตัวขึ้นไปเรื่อยไปทุกฟีดไปทุกฟีดไปทุกหาคนทุกคนทุกช่องไง
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ไปด่าเขาเลยเราไม่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เราไม่ชอบคอนเทนต์แบบคอนเทนต์พวกนี้มันก็จะหายไปหายไปมันก็ไม่ขึ้นหน้าฟีดเรา
ครับ แล้วมันจะอดไหวแล้วพระอาจารย์ประชาชนทั่วไปเขาก็ไม่ได้มีความที่จะควบคุมสติอารมณ์ได้เขาก็เข้าไปก็เคเคเคอย่างเงี้ยจะบาปไหมพระอาจารย์
ถามว่าบาปไหมตัวเองสมควรที่จะเป็นพระให้เขาว่าบาปหรือเปล่า
ครับ
ตัวคิดถึงตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรหรือเปล่ามันสมควรที่จะเขาว่าแล้วมันบาปไหม ถ้าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยสมควรแก่ธรรม
ครับ
ไม่มีใครไปว่าหรอกคุณโยม ยังไงเขาก็ไม่ว่า แต่คุณโยมเห็นไหมเวลาคุณโยมเขาคุยมันมีเนื้ออรรถเนื้อธรรมไหม มันไม่มีเลยนะมันไม่มีเนื้ออรรถเนื้อธรรมเลยมันมีแต่ว่า เอ้ยมันไลฟ์เบียร์มันไลฟ์แล้วมันก็ขายของขายอะไรไปเขาเป็นโยมเขาจะขายของอะไรมันก็เรื่องของเขาตัวเองหัวโล้นอยู่ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาอาตมาก็พยายามบอก
ครับ
อย่างเงี้ยนะ คือเขาขายของเขาผิดไหมล่ะเขาไม่ได้เป็นพระเขาก็เป็นคนธรรมดา ไอ้เพ่งเล็งเพ่งชี้โทษแต่คนอื่นแต่ตัวเองทำผิดมันไม่รู้อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยเราไปสนับสนุนคนผิดซะงั้นแหละยิ่งทัวร์ลงก็ยิ่งช่องมันก็ยิ่งโตขึ้นโตขึ้นยิ่งทัวร์ลงก็ยิ่งช่องโตขึ้นมันก็ทำคอนเทนต์ให้มันปั่นหัวเราให้เราไปด่ามัน เพื่อมันจะได้มีตังค์จากหนึ่งคนด่าก็มีหนึ่ง
ครับ
อย่างหนึ่งคนด่ามี1 เซนอย่างเงี้ย100 คนด่าก็100 เซนเท่ากับ1 เหรียญละ35 บาท1,000 คนด่าเท่าไหร่ละ
ครับ
มันกลายมันเป็นกลายมันไปหาตังค์ในรูปแบบนี้ซะแล้ว เพราะอะไรมันไม่มาอ่านคอมเมนต์เราหรอก
อืม
แต่มีแต่เราบ้าไปให้ค่า engagement มันเองอ่ะ
อืม
นี่เราจะทำยังไงดีไม่ให้คนไปดูเขาแค่นั้น พอเราไม่รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมไม่มีใครไปคอมเมนต์ไม่ให้อะไรต้นไม้ก็ยืนต้นมันตายเองมัน ไปไหนไม่รอด มันจะมีสักกี่คนอ่าน
ผมก็กลัวเหมือนผม
คนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไม่ฟัง
ก็กลัวเหมือนกันกลัวจีวรบินอีกรอบหนึ่ง
จีวรบินจีวรอาตมานี่จะไปก่อน อาตมาไม่อยากอยู่แล้ว
ผมกลัวจีวรมีจีวรบินมา
ไม่อยากอยู่ในสมณเพศร่วมกับเขาแล้วอาตมาก็จะไปเป็นโยมธรรมดาแล้วเพราะอะไร เพราะอะไรเพราะ การที่เราเป็นโยมเราสอนคนน่ะมัน ชี้เราชี้เลยว่า คุณแบบนี้แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะเหมือนเบียร์ทำอ่ะมันได้เลยสภาวะแต่ในการที่เป็นพระเราไปชี้คนแบบนั้นเราไปแทงแบบนั้นไม่ได้ ยังเห็นครูบาฉายไหมเวลาเขาพูดมาแต่ละคำเห็นไหม
ครับครับ
เขาจะแทงปึ๊บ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 ไปเลยเพราะอะไร เขาแทงได้เพราะสำนักเขา ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องนี้ แต่ของเรามันอาจจะปิดกั้นด้วย เจ้าวาดไม่ให้ เรายังเด็ก ไม่ต้องยกมือไหว้ขนาดนั้นธรรมดาเลยไม่ต้อง คือมันจะเหนื่อย
ครับ
ทำตัวตามสบายสบายอะไร คือ เราจะถูกบังคับด้วย วินัยของสงฆ์ด้วยพรรษา เนี่ยเราต้องฟังเขาอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ให้เราทำเราก็ทำไม่ได้
ครับ
ถ้าจริงๆถ้าเขาอยากถ้าเขาท้าทีท้าต่อยจริงๆก็บอกกันอะไรไปแอบกระซิบเขาหน่อยนะบอกว่าหลวงพี่อุทัยเขารออยู่เวลาไอ้ ลานั่นแหละเวลา ลาอุปัชฌาย์ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปลาอุปัชฌาย์รอเลยวันไหนไม่ต้องไปท้าโยมเบียหรอกโยมเบียเขามีหน้าที่สอน คุณอยากขึ้นเวทีได้ขึ้นเวทีว่างั้นนะ พร้อมจะสึกแล้วงั้นนะผมไม่อยากอยู่ผมพูดออกคลิปหลายคลิปแล้วผมจะไม่จะอยู่แล้ว ผมก็ขอขึ้นไลฟ์แค่ครั้งนึงครั้งนี้ และก็จะไม่ขึ้นอีกเลยครั้งนี้
ครับ
แต่ถ้าอยู่ก็จะอยู่ยาวเลย
ครับ
อาจจะไม่ออกเลยก็ได้ คือไม่อยาก ไปต่อความยาวสาวความยืดนะ แต่ผมที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้คือฉันไม่เห็นด้วยกับคุณที่คุณออกมาทำแล้วมาด่าฆราวาสแบบนี้ ผมไม่ชอบ
ครับ
ผมก็คือถ้าไม่มีพระออกมาแล้วมาคอมเพลนเขากลับคืนเลยมันก็เหมือนคนสนับสนุนเขา
ครับ
ไม่มีใครโต้เขาไม่มีใครไปเถียงเขาไม่มีใครเห็นด้วยกับเขา
ครับ
เขาต้องเห็นภาพมุมนี้ด้วย เขาถึงจะรู้ตัวเองว่าคุณทำอะไรอยู่ เนี่ย แต่ถ้าไม่มีใครมาคัดมางานเลยเนี่ย มันเหมือนคณะสงฆ์ก็บางคนก็ไม่กล้าออกมาหรอกเพราะอะไรแรง จิตไม่แข็งพอเราอ่านคอมเมนต์ก็สะดุ้งแล้ว แทบร้องไห้แล้ว บางคนทัวร์ลงไปไม่เป็นเลยเห็นไหมเครียดไหม แต่อย่างหลวงพี่กล้าชนหลวงพี่ คือแข็งพออ่ะบอกว่า เรากล้าเราแค่สันติเราไม่กลัวหรอกมา ต้องไปท้าอาจารย์เบียร์ต่อยหรอกเดี๋ยวพร้อมวันไหนเนี่ยนัดวันได้เลยเดี๋ยว ไม่อยากทำคลิปออกไปไงมันเสีย
ครับครับที่จริงมันเสียโดยส่วนรวมฮะมันไม่ได้เลย
จริงๆ ใช่มันเสียในส่วนรวมที่มันทำออกมามันเสียในส่วนรวมไง
ครับไม่ได้ส่วนตัวเลยนะเสียส่วนรวม
มันเสียคณะ สงฆ์ไงแต่ถ้าเขาสึกได้เขาอยากต่อยมวยเนี่ยอาตมาพร้อมจะไปต่อยให้เลย มันจะได้สงบไง ชีวิตมันก็จะได้ร่มรื่นคนผ้าเหลืองเขาก็จะได้อยู่กันสบายไอ้คนแค่คนคนเดียวเอง
ครับ
ถ้าเขาสึกได้ถ้าเขาอยากต่อยจริงๆมาวันไหนก็ได้เลยแล้วสึกให้แล้วต่อยให้เลย จากบวชก็กลับมาบวชใหม่ พรรษาเราไม่สำคัญเลยเราไม่ได้ยึดติดกับอะไรพรรษาอยู่แล้ว
ยก อ๋อ
บวชเข้ามาศีลมันก็เท่าเดิม227ข้อเท่าเดิมมึงจะบวชกี่ครั้งก็ศีลมันก็เท่าเดิม
ครับ
มึงบวชมา30 พรรษาศีลมันก็ไม่เพิ่มขึ้นเป็นพันข้อก็เท่าเดิม เว้นแต่มึงจะรักษาได้หรือเปล่าคนแค่นั้นเอง
ครับ
นั่นแหละ ถ้ายิ่งคนไปยึดติดว่าพรรษาตัวเองสูงมันก็ไปไม่ถึงไหนแล้วมันก็ติดอยู่แค่พรรษาไง
ครับ
จะข้ามไปเป็นนู่นมันก็ข้ามไปไม่ได้เพราะอะไรมันข้ามพรรษายังข้ามไม่ได้เลยคนเราอ่ะ
อืม พระอาจารย์มองการสอนธรรมะของทางโยมเบียร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับในมุมมอง
ไม่ถือตัว มุมมองใช่ไหม
ครับมีข้อติงข้อติไหมฮะมีข้อติงข้อติที่ไม่ยังไม่ถูกยังคิดว่าควรปรับปรุงแก้ไขไหมครับที่พระอาจารย์มองฮะ
มุมมองโยมเบียร์ ของโยมเบียร์เหรอ
ครับ
โยมเบียร์ เหมือนหินก้อนหนึ่ง
ครับ
ที่ต้องเจียระไนหินน่ะมันแข็งใช่ไหม
ครับ
มันยังไม่สวยใช่ไหมเพราะเรายังไม่เจียระไนใช่ไหม พอเราเจียไปเรื่อยๆไปเจอครูบาอาจารย์ดีๆเขาก็จะเจียระไนไปเรื่อยๆเจียระไนไปเรื่อยๆมันจะสวยเอง และมันหินน่ะมันก็จะเป็นหินที่สวยและสมบูรณ์ แค่นั้นไม่ติเรื่องอะไรเลย
ครับ
บางคนดัดจริตฟังไม่ได้กูกูมึงมึงแต่เดินผ่านโรงเรียนไปดูสิ บอกได้เลยว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เต็มโรงเรียนเลยมาทั้งสวนสัตว์แถวบ้าน
ครับ
ขึ้นรถไปอย่างนี้ขึ้นรถเมล์ลองไปดูดิมันพูดกันยังไงเด็กทุกวันเนี่ย
ครับ
ว่าคนมันดัดจริตมาทำไม่ได้ มาทำเป็นคอนเทนต์ว่าฉันรับไม่ได้ กระแดก ลูกอยู่ในบ้านสอนก็ยัง มันจะพูดหรือเปล่าค่าคาเนี่ย
ครับ
คงไม่มีแล้วมั้งพอเข้าไปหมู่เพื่อนมันก็เป็นอย่างนั้นแหละถึงมีเด็กเข้ามาฟังธรรมเยอะๆมันเป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
เขาได้สอนคนเขาได้เอาเด็กเข้ามาดึงจากที่เสียเวลาไปเล่นเกม มีคนมาฟังธรรมขึ้น
อืมอืม
เราคอมเพลนคุณไม่ได้หรอกว่าคุณอย่างนี้เพราะอะไรหนึ่งการที่เรา จะไปติติงเขาเราต้องดีกว่าเขาดิ
ครับ
ไอ้นี่เรายังดีไม่สู้เขาเลยเรายังทำสู้เขาไม่ได้เราจะไปตีเขาไม่ได้
ครับ
อาตมาก็เลยบอกว่าที่สิ่งที่โยมเบียร์ก็คือ หินก้อนหนึ่งนั่นแหละ เจอครูบาอาจารย์ดีๆเขาก็ขัดเกลาขัดเกลาขัดเกลาไปเรื่อยๆก็หินเม็ดนั้นก็สมบูรณ์ แค่นั้นแหละ
ครับ
และก็อย่าไปยึดติดว่าไอ้ธรรมยุทธ์กับมหานิกาย บางคนเห็นไหมมาคอมเมนต์บอกว่าไปบวชธรรมยุทธ์ดีกว่ามหานิกายก็พวกคุณนั่นแหละไปเอา ศีลไปเอาพระมาตีกันเอง
แยกแบ่งแบ่งแยก
ไอ้นี่ เก่งกว่าไอ้นั่นไอ้นั่นเก่งกว่าไอ้นี่มันตีกันอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ถึงไหนอ่ะ
มีการแบ่งแยก
ใช่ไง ก็บอกว่าอะไรศีลมันก็เท่ากันหมดนั่นแหละจุด่งหมายของพวกคุณก็เท่ากันเหมือนกันหมด แต่รูปตถาคตก็เดินไปทางเดียวกันหมด
ครับ
แต่พวกคุณ มันจะมีหัวหน้าหนึ่งหัวหน้าสองใช่ไหมพอมันจะแยกกันโตขึ้นมาปั๊บมันก็จะเอาสภาวะที่มาตีกันอย่างเงี้ยกูเก่งกว่ามึงไว้มึงเก่งกว่ากูไว้อย่างเงี้ย
อ่าครับ ครับ
มันก็จะเกิดอย่างนี้ขึ้น การเป็นพระบริสุทธิ์จิตเราบริสุทธิ์เป็นพระอยู่ที่ไหนก็เป็นพระ บวชอยู่ที่ธรรมยุทธ์ก็เป็นพระบวชมหานิกายมันก็เป็นพระเหมือนเดิม
ครับ
เราจะปฏิบัติยังไง
ก็ศีล
อย่างพระวัดอาตมากินข้าวฉันในบาตรเนี่ยตักมาใส่รวมกันทั้งของวงของหวานกินทีเดียวครั้งเดียว
ครับ
เห็นไหมก็เขาไม่ให้กลิ่นไม่ให้กลิ่นรสกลิ่นเสียงอย่างเงี้ยเป็นวัดบ้านนะแต่ก็ทำกิจของสงฆ์ก็เหมือนวัดป่าทั่วไปมันแล้วแต่คนปฏิบัติ
ครับ ครับ
สิ่งที่ไหนมันสิ่งไหนมันดีหมดแหละถ้าคนเราปฏิบัตินะ อาตมาบางทีก็อาตมาทำคลิปอาตมาก็ กวาดลานวิหารเจดีย์ ไอเรามันฝุ่นใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันฝุ่นมันอะไรเราก็ใส่แค่อังสาแล้วก็กวาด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 ไป เอ้ยนึกสนุกว่าเอ้ยมันอะไรวะมันตอบคำถามไม่ได้อาตมาก็ถือกล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายอย่างนี้เฉยๆ ก็เสร็จเขาก็ว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อย ก็ถูกของเขาแหละกูมัวแต่จะไปทำคอนเทนต์กูต้องไปห่มผ้าแล้วเนี่ย คือมึงจะฟังธรรมจากปากกูนี่มึงก็ดูแต่กูนี่เรามึงไม่เอาธรรมจากปากกูเลย
ครับ
ก็จะพากันไปติดที่อะไรติดที่รูปภาพ
ครับ
แต่งตัวดีๆเห็นไม่เข้าคุกกันเยอะแยะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะมันไปติดที่มันรูปไงไม่ติดที่มันไม่ติดที่เนื้อหาไง คนเราอย่าไปดูคนที่ภายนอกดูที่ข้างในอยู่ที่แก่นอยู่ที่เนื้ออยู่ที่เนื้อหาสาระของมันถ้าเกิดมันไม่มีสาระ พูดได้ตายเนี่ยก็ไม่มีใครฟัง
ครับ
ก็บอกก็เลยบอก ประชาสัมพันธ์น่ะเหมือนมีโยมคนหนึ่งอะพูดถูกโยมเดีย คนที่คอมเมนต์แรงๆหน่อย คนนั้นน่ะดีคนนั้นน่ะถูกต้องเลย อย่าไปรดน้ำต้นไม้ อย่าไปคอมเมนต์อย่าไปอะไรปล่อยผ่านปล่อยผ่านปล่อยผ่าน แล้วต้นไม้มันก็ยืนต้นขึ้นแล้วก็ ดับของมันไปเอง
ประชาชน
ตอนที่คน
น่าจะมองสนุกดีนะพระอาจารย์ ประชาชนเติมน้ำอย่างเดียวเลยสนุกดีให้มันโตสนุกดีหรือเปล่า
นั่นแหละเขาก็สนุกเขาที่เขาปั่นหัวคนอยู่นะคุณไม่รู้เหรอ
ครับ
ที่มันทำออกมาคอนเทนต์ออกมามาทำให้คนด่าเพราะอะไร มันมีค่า engagement ไง เพราะคนพวกนี้ไม่สำเร็จต่อการด่าได้ไง คนธรรมดาอย่างเราจิตธรรมดาคนอย่างเราโดนด่านิดหน่อยเราหยุดแล้วใช่ไหม แต่คนที่ มันจิตมันไม่ปกติแล้วจิตมันจะหาแต่เงินแล้วเนี่ย กูต้องการยอดวิวกูต้องการ คลิปให้มันมีคุณภาพมีคนเข้าคอมเมนต์เยอะๆกูต้องทำให้มันเป็นทางลบให้ได้เพื่อให้คนเข้าไปด่า
ครับ
เพื่อให้คนเข้าไปชมคลิปนั้นมากที่สุด คนที่แชร์คลิปก็แชร์คลิปยิ่งคนแชร์คลิปไปคลิปมันมีประโยชน์มันก็เลี่ยงไปนู่นคนนู้นก็แชร์ไปคนนี้ก็แชร์ไป มันก็ยาวไง
ครับอืม
มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ย
ที่จริงก็จบเป็นประเด็นนี้น่าจะจบไปแล้วนะแต่วันสองวันเนี่ยกลับขึ้นมามีบทบาทอีกรอบหนึ่งค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน
มันแรงเกินคุณโยมไปท้าคุณโยมต่อยแรงไป
ครับ
มันไม่สมกับตัวเองเป็นสมณะเพศเลยแบบเนี้ย
เดี๋ยวผมกลับขออนุญาตกลับลาพระอาจารย์ก่อนตอนนี้ผมให้ทีม
โอเค
ผมให้ทีมงานติดต่อ
พอแล้วคุณดึกนะ
พระอาจารย์สันติอยู่ผมก็อยากสัมภาษณ์พระอาจารย์อยู่ครับ
โชคดีโชคดีโชคดีขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวก่อน
โชคดีโชคดีขอบคุณมากขอบคุณ
ผม FC ผม รายงานมาแล้วเดี๋ยว